สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ สรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลนะครับก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ในรอบหลายๆวันเลยนะครับ วันนี้นะครับเรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับก็น่าจะเป็นข่าวนะครับที่น่ายินดีนะครับสำหรับแฟนลิเวอร์พูลนะครับก็ทั่วโลกนะ กำลังจับตามองความเคลื่อนไหวนะครับในการเทคโอเวอร์2สโมสรยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกนะครับไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลหรือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้นะครับผมขึ้นหน้าปกนะเป็นนัสเซอร์ อะคาลาฟี นะครับ กลุ่มลงทุนกาตาร์นะครับหรือเรียกกันว่ากาตาร์สปอร์ตอินเวสเมนต์ เขาจะเป็นหนึ่งในแคนดิเดต แต่จะไม่ใช่เจ้าของจริง เดี๋ยวผมพูดไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องราวในหน้าหนึ่งใน The Athletic ให้ฟังนะครับ การซื้อขายสโมสรลิเวอร์พูลนี่ใกล้เข้าไปเรื่อยๆนะเมื่อคืนนี้เซอร์จิมได้คลิปยื่นแมนยูนะ เดี๋ยวข่าวแมนยูจะต่อจากลิเวอร์พูลนะครับน่าจะเป็นช่วงกลางวันนั่นแหละนะครับ เรื่องราวอื่นๆนะครับไม่ว่าเมื่อคืนนี้นะครับเกมที่ชนะวูฟนะครับฮาวิเอเลียตนะครับยิงไกลสุดสวยนะแล้วก็เรื่องราวของเจอร์เก้นคล็อปต้องฟังนะครับเพราะว่าเราจะทราบละว่าคล็อปจะอยู่ต่อเนี่ย เรื่องราวของการต่อสัญญากับ หลายๆคนนะครับเอาเท่าที่มีในช่วงเวลาที่มีข่าวในช่วงเช้าทั้งหมดนะครับผมรวบรวมให้หมดแล้วนะ ขออนุญาตเข้ารายการเลยนะครับเรามาดูรายละเอียดของข่าว สรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลกันในช่วงเช้าวันนี้กันนะครับ ข่าวที่1นะครับวันนี้ผม เริ่มต้นด้วยเรื่องราวของการขายสโมสรลิเวอร์พูลก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ กาตาร์สปอร์ต อินเวสเมนต์ นี่คือเจ้าของที่ชื่อว่านัสเซอร์ เคเลฟี เป็นใช้ตัวย่อว่า QSI นะครับซึ่งเป็นเจ้าของสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมง นะครับ เขาเป็นเจ้าของปารีส เขาจะไม่ซื้อลิเวอร์พูล บอกไว้ก่อนเลย QSI ตัวย่อเขาจะไม่ซื้อลิเวอร์พูล นัสเซอร์ เคเลฟีเนี่ยไปพบโมซาลาห์ที่ลอนดอนเนี่ย เป็นเพื่อนกัน แต่ท่านคิดว่าเขาจะถามเรื่องการซื้อขายไหมเขาจะไม่ตอบ แต่ซาร่ารู้ล่ะ ทีนี้ กาตาร์สปอร์ตอินเวสเมนต์เป็นหนึ่งในตัวแทนของกาตาร์นะครับซึ่งมีความสัมพันธ์กับ พวกเชื้อสายราชวงศ์ ในส่วนของเขานะ คนซื้อไม่ใช่ตัวนัสเซอร์เพราะนัสเซอร์มีปารีสเซงต์แชร์แมง แต่คนใกล้ตัวของเขา จะซื้อลิเวอร์พูล ประเด็นคือ แหล่งข่าวใกล้ชิดนะครับเขาบอกว่าปารีสเซงต์แชร์แมงเนี่ยแน่นอนครับการเปลี่ยนแปลงประธานสโมสรไม่เปลี่ยนอะไรมากไม่เปลี่ยนอะไรมากเลยและจะไม่ขายสโมสรปารีสเซงต์แชร์แมงด้วย ตอนนี้ นัสเซอร์คาราฟีมุ่งมั่นกับปารีส 100% เหมือนเดิมแต่คนที่จะมาซื้อลิเวอร์พูลคือคนใกล้ชิดของเขาต่างหาก และที่สำคัญก็คือ เดี๋ยวจะมีการซื้ออย่างเป็นทางการในส่วนของการเขาเรียกว่าไงอะไม่กี่วันนะครับในสื่อเขาเขียนไม่กี่วันแต่เราก็รอวันนั้นอยู่นะ เราจะเห็นอะไรรูปธรรมอย่างมากๆในเดือนนี้ จะใช้เวลาในการเทคโอเวอร์1เดือนเท่านั้น นี่คือคำยืนยันของแหล่งข่าวใกล้ชิดนะครับทีนี้ผมใช้คำว่ากลุ่มสมาคมกาตาร์นะเขารวมกันเป็นกลุ่มเลยเมื่อกี้ปารีสใช้ Q อะไรนะ QSI ใช่ไหม QSI ทีนี้กลุ่มสมาคมกาตาร์เนี่ยแน่นอนครับเขาสนใจ Take Over Liverpool มากนะครับและที่สำคัญก็คือ Fenway Sports Group นะครับต้องการค่าซื้อลิเวอร์พูลเท่าไหร่รู้ไหม เกิน 4,000 ล้านปอนด์ไปแล้วครับข้อเสนอเกิน 4,000 ล้านปอนด์ไปแล้วนะครับ ผมได้แหล่งข่าวมาจากโมฮัมเหม็ดซีดอัลคาบี เป็นนักข่าวชาวกาตาร์เลยที่ติดตามเรื่องนี้ถ้าใครดูในสรุปข่าวการย้ายทีมผมจะพูดประจำเลยว่าตอนนี้กลุ่มกาตาร์จะ take ลิเวอร์พูลจริงๆมาถึงขั้นตอนที่เสนอราคาเกิน 4,000 ล้านปอนด์แล้ว การแข่งขันในตอนนี้รายงานจาก The Atlantic นะครับ กาตาร์กำลังให้ความสำคัญในการซื้อกิจการของลิเวอร์พูลทั้งหมดอย่างจริงจังข้อตกลงแค่ไม่เสร็จสมบูรณ์ ข้อตกลงแค่ไม่เสร็จสมบูรณ์ตัวเลขเกิน 4,000 ล้านปอนด์เอารู้แค่นี้พอแล้วก็ บริษัทเอกชนนะครับเป็นคนซื้อไม่ใช่บริษัทของภาครัฐในกาตาร์ นี่คือความเชื่อมโยงนะครับกับกลุ่มผู้เป็น ผู้ปกครองประเทศก็คือราชวงศ์ของเขา เป็นคนใกล้ชิดของนัสเซอร์ เกิน 4,000 ล้านปอนด์นะครับซึ่ง ทางฝั่งฟินเวย์สปอร์ตกรุ๊ปก็ยืนยันนะ ว่าเขายื่นอย่างเป็นทางการจริงๆข้อตกลงไม่สมบูรณ์จริงๆนายเดลติกยังบอกอีกว่าแน่นอนครับ เขาจะขายสโมสรเกิน 4,000 ล้านปอนด์ จะขายทันที ข้อตกลงใกล้เสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่นะครับก็แฟนลิเวอร์พูลลุ้นอีกนิดนึงรู้แค่ว่าใคร สมาคมกาตาร์ที่เป็นญาติของนัสเซอร์อาคาลาฟีไม่ใช่ตัวของอาคาลาฟีนะเคลียร์ไว้ก่อน ทำอะไรก็คือซื้อลิเวอร์พูลเกิน 4,000 ล้านปอนด์ นะครับจากฟินเวย์สปอร์ตกรุ๊ป จะเสร็จในสมบูรณ์ใน 1 เดือนในการ take 100% ทั้งหมด อย่างไรก็ตอนนี้เราข้อตกลงเสร็จสมบูรณ์ ผมอธิบายละเอียดไหมครับก็เอาตรงเนี้ยเท่าที่มีในข่าวจาก The Atlantic ประมาณนี้นะครับสำหรับแฟนลิเวอร์พูลก็รอหน่อยนะเพราะว่า จะซื้อใครบ้างอันนั้นน่ะเป็นเรื่องของอนาคตแจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจอร์เก้นคล็อปกันนะครับโล่งไหมคล็อปก็โล่งผมก็โล่ง <laughs> แฟนบอลลิเวอร์พูลก็โล่งนะครับล่าสุดนะครับบทความนี้มาจากเจมส์เนสเซ่นะครับก็ได้คือหลังจากจบเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะวูฟได้นะครับฟอร์มก็โอเคนะทีนี้ประเด็นคือตอนนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยจะต้องไปเยือนไบรตันในเกม FA คัพในวันที่ 29 มกราคมอีกครั้งนะครับก็คือไบรตันเนี่ยคือลิเวอร์พูลเพิ่งแพ้มา 3-0 ใช่ไหมสู้ไม่ได้เลยอ่ะโอ้โหนัดนั้นน่ะ แต่มันจะไม่เหมือนเดิมผมบอกเลยว่ามันจะไม่เหมือนเดิมนะครับ ฮาวิเอเลียตนะครับซัดประตูชัยในเกมที่เอาชนะวูฟในนัดนี้นะเจอร์เก้นคล็อปนะครับก็สามารถที่จะล้างตานะในเกมเดี๋ยวจะไปโดนเขาอัดอีกรอบก็ไม่รู้นะประเด็นคือตอนนี้นะครับคล็อปก็ยอมรับนะครับว่า รู้สึกเหมือนเมื่อไม่นานมานี้ <laughs> แต่ว่าคือรู้สึกเหมือนอะไรอะความรู้สึกคือความรู้สึกชัยชนะเหมือนมันเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ แต่การชัยชนะในนัดการเก็บชัยในนัดนี้เราเล่นได้ดีผมพูด หลังจากจบเกมกับเด็กๆนะว่านั่นคือความรู้สึก เหมือนคุณเล่นได้ดีและชนะนี่แหละเป็นอย่างนี้แหละให้จำไว้ตอนที่คุณแพ้ให้นึกถึง ความรู้สึกชนะนะครับ ทีนี้เราต้องการเข้าสู่รอบต่อไปเราทุกคนรู้นะครับว่าไบรตันคือคู่ต่อสู้แน่นอนเขาเพิ่งชนะเรามานะแต่ที่สำคัญก็คือ คล็อปกล่าวเสริมว่าตอนนี้นะครับเราจะต้องกลับไปสู่ช่วงเวลาที่ดี ให้ไปสู่เป้าหมายสูงสุดนะครับก็คือการมีโอกาสลุ้นแชมป์นั่นเองนะครับ คือคุณจะคิดอย่างไรก็ตามแต่สิ่งที่เรารอคอยก็คือคุณต้องสู้ไปด้วยกัน คุณต้องสู้ไปด้วยกันนะครับก็มีอีกนะคล็อปได้พูดถึงสัญญาฉบับใหม่ของโรเบโตเฟอร์มิโนด้วยนะครับเฟอร์มิโนจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับเรานะครับคล็อปยืนยันนะครับว่าเขาหวังว่าจะรักษาสัญญาฉบับใหม่ของเฟอร์มิโนในการเจรจานะครับเพราะจะหมดสัญญาอยู่แล้วนะครับก็ตอนนี้นะครับก็ถือว่าลิเวอร์พูลกลับมาสู่ชัยชนะในเวลาที่เหมาะสมนะครับแจ้งให้กับแฟนลิเวอร์พูลทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของดาวินนูเยสนะครับล่าสุดนะครับดาวินนูเยสนะครับใกล้มากๆนะครับคือตอนนี้เนี่ยดาวินนูเยสนะครับใกล้ที่จะกลับมานะครับแต่เกมกับวูฟแฮมตันเนี่ยเมื่อคืนนี้ไม่ได้ลงสนามนะครับก็เจมส์มิลเลอร์นะครับก็ยังคงเป็นหนึ่งในนักเตะที่จะต้องมากลับมาช่วยลิเวอร์พูลเหมือนกันนะครับก็รอดูกันนะครับแค่แจ้งให้ทราบว่าดาวินนูเยสและเจมส์มิลเลอร์นะครับกำลังใกล้กลับมานะครับน่าจะเป็นนัดหน้าหรือเปล่ารอดูกันนะครับ เรามาต่อที่เรื่องราวของมัทธิอุสนูเยสกันนะครับมัทธิอุสนูเนสกันนะครับมัทธิอุสนูเนสก็เป็นกองกลางทีมชาติโปรตุเกสวัย24 ปีนะครับก็ตอนนี้นะครับต้นสังกัดเขาคือวูฟเนาะเมื่อคืนนี้วูฟก็ปิดดีล1คนนะครับจากปารีสแซงต์แชร์แมงใช่ไหม ลิเวอร์พูลนะครับต้องการเซ็นสัญญากับมัทเทอุสนูเนสนะครับตอนนี้นะแต่ต้องเซ็นในฤดูกาลหน้านะครับเพราะวูฟคุยกับวูฟไปละคือผมจะเล่าให้ฟังนะว่า ดีลของมัทเทอุสนูเนสก่อนที่มาอยู่กับวูฟเนี่ยเขามีข้อตกลงกับลิเวอร์พูลแล้วว่าคุณมาอยู่กับวูฟเสร็จแล้วคุณต้องมาอยู่กับลิเวอร์พูลมันมีข้อตกลงนี้อยู่นะและที่สำคัญก็คือแต่นูเนสไม่ใช่เป็นทางเลือกแรก จูสเบลลิงแฮมเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่ง นาบี้เกต้านะครับลิเวอร์พูลเนี่ยจะไม่ต่อสัญญาละเพราะอะไรคล็อปเนี่ยต้องการนาบี้ ให้อยู่กับทีมต่อไป แต่ว่าค่าเหนื่อย 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ยกับอายุและการบาดเจ็บเนี่ย สโมสรลิเวอร์พูลไม่เห็นด้วยกับคล็อปนะและเขาเนี่ยก็บอกว่าถ้าจะต่อสัญญานาบี้เกต้าจริงๆเนี่ยนาบี้เกต้าจะต้อง ลดค่าเหนื่อยลงนะครับซึ่งนาบี้เกต้าบอกไว้ว่าการต่อสัญญาของเขาต้องเพิ่มค่าเหนื่อยเท่านั้น ถ้าลดค่าเหนื่อยไม่ต่อนะครับนี่ก็คือไอ้ความไม่ไปด้วยกันนะครับก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับออกซ์เลดแชมเบอร์เลนนี่ น่าจะออกไปนานละก็คือไม่มีการเจรจานะครับก็ลิเวอร์พูลกระตือรือร้นที่จะเซ็นสัญญากับมาทิอุส นูเนสเพราะเหตุนี้แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของพวกออกซ์อะไรนี่ผมคงไม่เอานะครับมาที่เรื่องราวของ แหล่งข่าวจาก The Independent กันนะครับเรื่องราวของผู้อำนวยการกีฬานะครับก็คือยูเรนวอร์ดนะครับเขามีการพูดถึงว่า ลองฟังดูนะเขาบอกว่ารายงานระบุว่าการเซ็นสัญญากับอาตูเนี่ยแน่นอนครับลิเวอร์พูลตัดสินใจยืมตัวมาแต่ว่าไม่ได้ใช้งานและมีปัญหาการบาดเจ็บนะครับทีนี้ทุกคนก็จะมองไปว่าวอร์ดเนี่ยทำอะไรอยู่แต่อย่างไรก็ตามนะครับอาตูเมโลเนี่ยกลับมามีปัญหาในการยืมตัวมา และลิเวอร์พูลก็ให้อยู่จนจบฤดูกาลนั่นแหละอาตูได้เล่น13 นาทีนะครับในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของคล็อปแล้วก็ เขาเองเนี่ยฟอร์มแย่ในตอนที่อยู่กับยูเวนตุสก็เจ็บมากที่สุดในยูเวนตุสด้วยนะเขาถึงถูกปล่อยออกมาไงเหมือนลิเวอร์พูลไปยืมคนเจ็บจากยูเวนตุสมา แล้วมาเจ็บที่ลิเวอร์พูลต่อประมาณนี้ไม่ได้ใช้งานนะครับก็ข้อสงสัยนะครับการตัดสินใจลาออกของยูเลียนวอร์ดเนี่ยเหมือนความรับผิดชอบ ทุกคนต้องรับผิดชอบนะถ้าเกิดใครทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับทีนี้ประเด็นคือ เขาเปรียบเทียบกับไมเคิลเอ็ดเวิร์ดไงซึ่งเราก็ได้ฟังมาเยอะละว่าไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเนี่ยใช้เวลานะมันไม่มีใครที่ไม่ใช้เวลา ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดใช้เวลาในการดึงเฟอร์มิโนดึงซาร่าดึงใครหลายๆคนดึงฟันไดมา จนกระทั่งลิเวอร์พูลคว้าแชมป์7แชมป์อย่างต่ำและที่สำคัญก็คือวันนี้นะ วอร์ด ยังไม่มีเวลาพอที่จะถึงจุดนั้นมันก็เหมือนดาบสองคมอะที่ใครก็รอความสำเร็จแบบคือใครก็รอนานไม่ได้ นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแง่คิดนะที่ยูเลียนวอร์ดต้องอำลาลิเวอร์พูลไปนะครับแจ้งให้กับแฟนลิเวอร์พูลทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของโฮเซ่เอริเก้กันนะครับก็มีการพูดถึงคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับนักเตะของเชลซีคือตอนนี้เนี่ยเชลซีเนี่ย กำลังเซ็นสัญญากับผู้เล่นหน้าใหม่หลายๆคนนะครับล่าสุดจะเป็นหมุนจะเป็นโมเสสไกรเซโดคือเชลซีตอนนี้นะ โคตรรวยอ่ะคือเขาจะใช้เงินอีก100ล้านยูโรนะครับประมาณ80ล้านปอนด์เพื่อปิดดีลโมเสสไกรเซโดประมาณ85ล้านปอนด์น่ะ100ล้านยูโรไง ทีนี้แหล่งข่าวจาก Sky Sports รายงานว่านะครับคอนเนอร์กาลาเกอร์เนี่ยกำลังจะถูกปล่อยให้ยืมตัวโฮเซ่เอริเก้ก็เลยบอกว่าลิเวอร์พูลทำไมไม่ลองยืมตัวกาลาเกอร์บ้างล่ะกาลาเกอร์น่ะน่าจะเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีส่วนร่วมกับทีมนะเพราะเขายิงไป13ประตูจาก39เกมและเขาลงสนามให้กับเชลซีไป24นัดนะครับแต่ออกสตาร์ทตัวจริงถึง10นัดเลยนะที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้นะครับทุกถ้วยนะ ทีนี้ เอริเก้ก็เลยบอกว่าถ้าลิเวอร์พูลเนี่ยจะยื่นข้อเสนอในการยืมตัวคอนเนอร์กาลาเกอร์น่าจะเป็นประโยชน์กับลิเวอร์พูลนะครับเพราะลิเวอร์พูลมีปัญหาเรื่องของกองหน้าบาดเจ็บไงก็ต้องรอดูกันนะครับเป็นส่วนหนึ่งของอะไรนะเขาเรียกว่าทางเลือกประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของจูดเบลลิงแฮมกันนะครับล่าสุดนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละนะครับผมเอาบทความของไมเคิลดอสันมานะเขาบอกว่าตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลนะครับต้องแสดงความชัดเจนมากๆในการเซ็นสัญญากับจูดเบลลิงแฮมมาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในอีกไม่น่าจะเป็นเดือนนี้นะครับใช้คำว่าเดือนนี้จบแน่นอนสำหรับการเทคโอเวอร์คือลิเวอร์พูลรอประกาศนะครับว่าใครจะเป็นเจ้าของใหม่แต่ทีนี้เนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยมีปัญหาเรื่องของมิดฟิลด์ ลิเวอร์พูลเนี่ยจะต้องใช้จ่ายเงินนะครับและที่สำคัญก็คือไม่ว่าอย่างไรก็ตามอ่ะลิเวอร์พูลยังไม่สามารถใช้เงินก้อนใหญ่ได้การตั้งใจที่จะเซ็นสัญญากับจูสแน่นอนลิเวอร์พูลต้องใช้เงิน100ล้านปอนด์จูดเบลลิงแฮมเป็นนักเตะที่เจอร์เก้นคล็อปต้องการอยู่แล้วความตั้งใจของลิเวอร์พูลนั่นแหละที่จะทำให้จูดเบลลิงแฮมมาอยู่กับลิเวอร์พูลเป็นที่ทราบกันว่าจูสจะมีค่าตัวแตะที่ 130 ล้านปอนด์นะครับซึ่งเขาเนี่ยแน่นอนครับทุกทีมเนี่ยพร้อมที่จะทุ่มข้อเสนอสำหรับทีมยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกหรือในยุโรปนะครับก็อันนี้ไอ้ส่วนเงินเนี่ยเราทราบละแต่ลิเวอร์พูลจะต้องมุ่งมั่น 100% นะเอาแน่จูดแน่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งบทความนะครับที่จะต้องแสดงลิเวอร์พูลต้องแสดงให้เห็นนะว่าต้องการจูดจริงๆประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของลูเบนเนเวสกันนะครับเมื่อคืนนี้ก็เห็นการเปิดบอลสวยๆเนาะเนี่ยจริงๆแล้วเนเวสนี่โอเคอยู่อย่างนะคือเขานิ่งมากเลยเพราะเขายังมีพละกำลังอยู่ไงนะครับล่าสุดนะครับคือลิเวอร์พูลจะต้องต่อรองราคาคืออาจจะใช้เงินก้อนนึงนะแต่ใช้ในรูปแบบของการต่อรองราคาในการเซ็นสัญญาระยะยาวกับลูเบนเนเวสของวูฟแฮมตันเมื่อคืนลูเบนเนเวสเนี่ยถ้าใครดูนะครับก็คือผมไม่ได้ดูนะแต่ผมดูไฮไลท์ผมจะบอกว่าจังหวะการออกบอลความนิ่งแต่ลูเบนเนเวสมีจุดอ่อนนะผมบอกไว้ก่อน ถ้าท่านดูอ่ะเขามีจุดอ่อนเดี๋ยวไว้ถ้าเกิดได้ย้ายจริงแต่ท่านจะเห็นเรื่อยๆนะครับก็รอดูกันนะครับลิเวอร์พูลต้องการเซ็นสัญญาแต่ตอนนี้กำลังต่อรองราคากับวูฟอยู่รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ การเปลี่ยนแปลงใหญ่นะครับมันเป็นบทความใน The Mirror นะครับ The Mirror เนี่ยเขาเขียนเรื่องราวของการตัดสินใจที่จะยอมรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับอดูโรเบิร์ตสันนะครับจอห์นแฮนเดอร์สันแล้วก็เจอร์เกนคล็อปนะครับก็ยอมรับนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงนะครับในการเป็นการหาเจ้าของสโมสรใหม่นะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยแน่นอนลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงที่ทีมเนี่ยมีผลงานย่ำแย่แต่อย่างไรก็ตามนะครับความผิดพลาดการเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นช่วงเวลาที่จะต้องยอมรับแค่นั้นเองลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่ในช่วงที่อ่อนแอนะครับซึ่งแกรี่ เนวิลก็ยังออกมาพูดเลยว่าตอนนี้ ลิเวอร์พูลอยู่ในช่วงอ่อนแอจริงๆแต่อย่างไรก็ตามแกรี่ เนวิลยังบอกเลยว่าเนี่ยไอ้ความย่ำแย่ฟอร์มที่ย่ำแย่เนี่ยแต่ถ้าเกิดเขากลับมานะ เขาจะกลายเป็นอีกหนึ่งทีมที่จะต้องลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก ถ้าลิเวอร์พูลตามหลังตอนนี้ตามหลังจ่าฝูงเท่าไหร่นะ10แต้มป่ะผมจำไม่ได้นะแต่ถ้าเกิดลิเวอร์พูลกลับมาได้เขาจะกลายเป็นอีกหนึ่งทีมที่จะต้องลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับนั่นก็หมายความว่ามุมมองการเปลี่ยนแปลงแกรี่ เนวิลก็เหมือนบอกว่า ลิเวอร์พูลอยู่แค่อยู่ในจุดแย่ในวันนี้แต่ถ้าเกิดเขากลับมานะจะกลายเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์เหมือนกันแจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของหลุยส์ ดิอาซกันนะครับล่าสุดนะครับหลุยส์ ดิอาซก็เมื่อวานนี้เนาะเขาก็อัปเดตนะครับการกลับมาซ้อมที่เมลวูดนะครับในวิดีโอส่วนตัวใน Instagram ของเขานะครับหลุยส์ ดิอาซครับก็พักมานานมากเลยนะครับตั้งแต่ปะทะกับโทมัสปาเต้ลูกนั้นนะโอ้โห เซ็งเลยนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยรายงานจากลิเวอร์พูลเอ็กโคนะเขาบอกว่าลุยดิอาสนะครับจะต้องกลับมาอีกครั้งในเดือนมีนาคมคือตอนนี้เราการซ้อมที่ยิมเนี่ยเหมือนกับการสร้างกล้ามเขาเรียกว่าอะไรนะ การยืดหดของกล้ามเนื้อเนี่ยเหมือนสร้างมันใหม่นะครับต้องใช้เวลาอันนี้ต้องใช้เวลาและการผ่าตัดเนี่ยการผ่าตัดอาการบาดเจ็บซ้ำที่เดิมอ่ะใครก็ไม่อยากจะทำหรอกนะครับแต่ลุยดิอาสทำไงต้องพัก3เดือนนะครับก็กำหนดการของลุยดิอาสคือกลับมาเดือนมีนาคมตอนนี้คล็อปก็บอกว่าเขาอยากได้เร็วที่สุดแหละนะครับก็ตอนนี้นะนูเยสเนี่ยน่าจะไม่พร้อมคือน่าจะพร้อมสำหรับเกมต่อไปเกมกับวูฟเมื่อกี้ผมพูดข่าวไปแล้วเนาะส่วนดีโก้โชต้าก็เหมือนกันนะครับเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็เฟอร์มิโนนะครับก็ยังไม่มาเลยนะครับก็เหลือแค่ซาร่ากับกักโปไงเล่นพร้อมกันก็ว่ากันไปตามนี้นะครับขอให้กลับมาไวๆนะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของเจอร์เก้นคล็อปกันนะครับก็บทสัมภาษณ์มันชัดเจนเนาะถ้าใครอ่านโรมาโน่เมื่อวานเมื่อคืนนี้นะครับคล็อปกล่าวว่าเขาไม่ออกจากลิเวอร์พูลหรอกนะครับถ้าไม่มีใครบอกให้ผมไปผมจะไม่ไปนะครับถ้าเกิดผู้บริหารมาบอกให้ไปก็ไปแค่นั้นเองนะครับนั่นหมายความว่าเราอาจมีจุดที่ต้องเปลี่ยนแปลงสิ่งอื่นๆนะครับคือเมื่อโค้ชมองออกว่าอะไรคือจุดเปลี่ยนแปลงเนี่ยลิเวอร์พูลแน่นอนไม่เคยคิดที่จะปลดคล็อปอยู่แล้วเอาตรงๆนะ ผมไม่เคยจะสนใจด้วยซ้ำว่าคล็อปจะลาออกอะไรอ่ะเพราะว่ามันไม่เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับคือตอนนี้เองเนี่ยคล็อปต่อสัญญา2ปี แล้วคล็อปก็มุ่งมั่นในสัญญาอย่างเดียวเลยคือเขาการเป็นโค้ชเนี่ยมุ่งมั่นที่การดูแลทีมนะครับ เขากำลังวางแผนเพื่อปัจจุบันแล้วก็เพื่ออนาคตของทีมนะครับก็เอามายืนยันเฉยๆนะบทความประมาณ3บทความเนี่ยผมสรุปเอาแค่นี้พอนะเพราะว่าไม่ต้องขยายความมากนะครับก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของมัทธิอุสนูเนสนี่ผมพูดไปแล้วเนาะ เรื่องราวของจูสครับจูสกับมัทธิอุสนูเนสพูดไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมเรื่องราวของจูสนี่มันมีในเดอะมิเรอร์นะผมจะบอกว่าในเดอะมิเรอร์นี่เขาเขียนเยอะมากเลยว่าดอร์ทมุนด์ก็จะต่อสัญญาฉบับใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเมื่อกี้ผมก็บอกไปแล้วนะว่าลิเวอร์พูลต้องแสดงความมุ่งมั่นอย่างเดียวนะครับอะไรก็ลังไม่ได้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจ็คเคน เจ็คเคนเนี่ยเป็นใครนะครับก็เป็นดาวรุ่งนะครับจริงๆแล้วเนี่ย เขาน่าจะออกไปเมื่อวานก่อนเนาะก็กองกลางนะครับกองกลางตัวนี้นะครับถูกปล่อยให้กับสโมสรสวินดอนทาวน์นะครับขายขาดนะครับเจ็คเคนเนี่ยเป็นกองกลางตัวรับนะครับอายุ21ปีนะครับก็อยู่กับลิเวอร์พูลตั้งแต่9ขวบนะครับเขาเล่นเกมชุดใหญ่1นัดในเกม FA คัพนะครับเจ็คเคนนะกับชูบิรีทาวน์นะครับในฤดูกาล 2019-2020 นะแต่แล้วก็ตามนะครับการไปเล่นกับสวินดอนทาวน์เนี่ยก็ถือว่าเป็นการลงเล่นแบบตัวจริงนะครับเจคเคนเนี่ยยิง3ประตูนะครับยิง3ประตูแล้วก็แอสซิสต์ใน13เกมนะครับเป็นกัปตันทีมด้วยนะ5เกมนะครับก็ตอนนี้ไปอยู่กับสวินดอนทาวน์ยินดีด้วยนะครับ เรามาต่อที่เรื่องราวของซอฟยานอาราบัตกันนะครับล่าสุดนะครับเมื่อ12ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับมีรายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลนะครับได้เจรจากับตัวแทนของโซเฟียอาราบัตนะครับจริงๆแล้วอาราบัตเนี่ยมีข่าวกับแอตเลติโกมาดริดนะผมต้องบอกไว้ก่อนแต่แหล่งข่าวจากฟุตเมคาโต้เนี่ยสื่อในฝรั่งเศสนะฟุตเมคาโต้เนี่ยเขาบอกว่าครอปนะครับได้คุยกับตัวแทนอาราบัตนะครับและต้องการนำอาราบัตมาร่วมทีมในตลาดเดือนมกราคมนี้แหล่งข่าวจากมาก้านะก็ยังไม่มีความชัดเจนมากนะครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อที่เรื่องราวของมุซาดิยาบี้กันนะครับล่าสุดนะครับตอนนี้สโมสรอาร์เซนอลนะครับโอ้โหเป็นข่าวกับนักเตะหลายคนมากเลยนะครับแม้กระทั่งทอสซานะตอนนี้ทอสซามีข่าวกับเชลซีด้วยนะก็ตอนนี้นะครับอาร์เซนอลได้ติดต่อเลเวอร์คูเซ่นนะครับเพื่อขอเซ็นสัญญากับมุซาดิยาบี้ ทีมที่สนใจมุซาดิยาบี้เนี่ยจะมีลิเวอร์พูลมีนิวคาสเซิลมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและบาร์เซโลนานะครับแต่ว่าวันนี้อาร์เซนอลนะครับต้องการเซ็นสัญญากับเขานะค่าฉีกสัญญาเหรอ100ล้านยูโร 88.4 ล้านปอนด์นะครับก็ รอดูกันนะครับไม่รู้ว่าอาร์เซนอลจะฉีกสัญญามุซาดิยาบี้ไหมผมว่ามันแพงนะรอดูกันนะครับ หมดหรือยัง โอเคหมดแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลนะครับในช่วงเช้าวันนี้นะครับ บทสรุปสำคัญของคลิปนี้นะครับก็คือผมได้พูดถึงการซื้อสโมสรลิเวอร์พูลนะครับว่าลิเวอร์พูลจะได้เจ้าของใหม่จากกลุ่มกาตาร์แน่นอนแล้วจะเป็นใครเขาคือคนสนิทของนัสเซอร์คาลาฟี ผมได้พูดถึงรายละเอียดของนัสเซอร์คาลาฟีซึ่งเป็นประธานของสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงมีตัวย่อว่า QSI นะครับกาตาร์สปอร์ตอินเวสเมนต์เขาจะลงทุนกับปารีส 100% สำหรับนัสเซอร์จะไม่ซื้อลิเวอร์พูล ทีนี้คนที่จะมาซื้อลิเวอร์พูลก็คือกลุ่มคนที่เป็นใกล้ชิดจากราชวงศ์ของกาตาร์เขานะครับที่เรียกกันรวมว่าสมาคมกาตาร์ และเขาคือคนสนิทของนัสเซอร์ จะซื้อลิเวอร์พูลแน่นอนราคาตอนนี้เกิน 4,000 ล้านปอนด์ไปแล้วนะครับแล้วก็การเทคโอเวอร์แบบ 100% จะเสร็จใน 1 เดือนเท่านั้นนะครับจะเร็วที่สุดเลยแต่การประกาศเจ้าของใหม่ ฟินเวย์สปอร์ตกรุ๊ปจะรับทันทีข้อเสนอแบบตอนนี้เหลือแค่ รายละเอียดต้องสมบูรณ์รายละเอียดจะสมบูรณ์ละนะครับก็ผมเชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลก็รอนะครับแม้กระทั่งตัวผมก็รอเหมือนกันนะครับเราต้องรอนะเราก็ต้องเชียร์ทีมรักเราต่อไปนะครับ เรื่องราวของเจอร์เก้นคล็อปนะครับก็บอกกับเด็กๆไปแล้วนะครับว่าคุณจะต้องเรียนรู้ความรู้สึกชัยชนะแล้วกลับไปอยู่ในจุดที่คุณควรอยู่นะครับมันจะได้สิ่งที่คุณต้องการถ้าคุณชนะนะดาวิดนูเยสกับเจมส์มิลเลอร์นะครับใกล้กับคืนสนามนะครับเกมกับบุ๊บเขาไม่พร้อมนะแต่ใกล้คืนสนามแล้วนะครับลุยดิอาสก็มาซ้อมที่โรงยิมนะครับสัญญาใหม่ของเฟอร์มิโนคล็อปหวังว่าจะได้รับข่าวดีนะครับมัตติอุสนูเยสครับมัตติอุสนูเนสก็จะเป็นดีลสำคัญนะแต่ลิเวอร์พูลจะต้อง 100% กับดีลของจูสนะครับแล้วก็เรื่องราวของการยืมตัวคอนเนอร์กาลาเกอร์ก็มันก็ดีนะยืมมาก่อนก็ได้นะให้เล่นได้เลยอ่ะนะครับอย่ามาเจ็บแล้วกันเรื่องราวของยูเลียนวอร์ดนะครับก็ต้องไปแหละนะครับเรื่องราวของลูเบนเนเวสนะครับก็น่าสนใจมากๆเลยว่าเนเวสกำลังเจรจากับลิเวอร์พูลในเรื่องของการต่อรองราคาอยู่นะครับส่วนออกซ์เกต้านี่ก็ไปแน่นะครับครอปจะอยู่กับทีมต่อไปนะครับเรื่องราวของเจคเคนไปอยู่กับสวินดอนเนาะแล้วก็ซอบยันอาราบัตนะครับครอปได้คุยกับตัวแทนของอาราบัตอยู่นะครับแล้วก็เรื่องราวสุดท้ายนะครับก็เป็นเรื่องราวของมูซาเดเยบี้เป็นดีลของลิเวอร์พูลที่เคยสนใจอ่ะแต่ว่าอาร์เซนอลมาอยู่นะคุยอยู่นะก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือสรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลทั้งหมดในช่วงเช้านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ